Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너.
สวัสดีครับพี่ภัทรนะครับ วันนี้พี่ภัทรมาอยู่ที่ ตำบลเขาพระนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ วันนี้มาเพื่อรีวิวที่ดินสวยๆอีกแปลงหนึ่งนะครับ ตรงนี้พิกัดอยู่ที่ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ นี่คือบรรยากาศของหน้าแปลงที่ โครงการที่นี่มีเพียงสี่แปลงเท่านั้นนะครับ สี่แปลงนี้เนี่ยมีตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบสามตารางวาไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวานะครับ นะฮะนี่คือบรรยากาศของเขาพระนะฮะนี่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นติดเขานะครับ บรรยากาศของที่นี่เนี่ย จะเป็นแนวบ้านพัก สามารถสร้างบ้านได้แล้วก็ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นวิวเขาอย่างที่บอกนะครับ โดยเฉพาะที่ตรงนี้เนี่ยมีสาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้านะฮะไฟฟ้าสามเฟสเนี่ยผ่านหน้าแปลงแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่เงียบเหงานะครับมีเพื่อนบ้านอยู่นะฮะด้านฝั่งด้านหน้าก็มีเพื่อนบ้านอยู่ถนนเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ที่มีความพร้อมทุกอย่างนะครับที่ดินของโครงการนี้นะครับ เอ่อเราเสนอขายอยู่ที่เริ่มต้นราคา หกพัน บาทต่อตารางวานะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดโฉนดนี้พร้อมโอนทุกแปลงนะครับท่านใดสนใจติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า พี่ภัทรนะครับสวัสดีครับ
다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어.